อุปกรณ์ทำ YouTube ค่ะทุกคนเบิ่งแหน่ อันนี้คือขาตั้ง อันนี้ก็คือกล้องที่ Wilaiguy ใช้คลิปล่าสุดนี่ภาพออกมาบ่ค่อยสวย เพราะว่า Wilaiguy บ่ได้ปรับนะคะ ก็เลยภาพออกมาบ่ได้สวย นี่ก็มีกล่องอีกตัวหนึ่งนะคะเห็นชัดบ่นี่อีกตัวหนึ่ง กว่าจะได้คลิปนะคะ แต่ละคลิปบ่แม่นง่ายเด้อค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็จะมาต่อทำอย่างนี้ ไม่ใช่นี่ จะสับสนนิดๆ แฟนเฮ็ดให้เบิ่งเมื่อวานนี้นะคะ นี้ก็ออก นี่ แล้วก็ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็เก็บให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะหาย นี่ก็วางไว้นี่ก่อน แล้วก็เราก็ทำอย่างนี้ แล้วเราก็กางขาตั้งแบบนี้ ก่อนอื่น Wilaiguy ก็ขอสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguy สะใภ้ UK ค่ะมื้อนี้ Wilaiguy จะเฮ็ดแกงอ่อมค่ะ ก็เฮ็ดแกงอ่อมไก่ค่ะ เห็นบ่แกงอ่อมไก่ อันนี้ก็จะทำเป็นไก่ทอด ไก่ทอดให้ลูกสาว จะรกๆเช่นเคยนะคะ Wilaiguy มีแชมพูสิมาให้เบิงอ่านคอมเมนต์ก็อ่านผิดอ่านถูกค่ะ Wilaiguy ก็ขอโทษขออภัยหลายๆที่บ่ได้ตอบคลิปนะคะ ตอบคอมเมนต์แม้บ่แม่นตอบคลิป คอมเมนต์ครั้งที่ Wilaiguy บอกว่า Wilaiguy มีอาการแพ้ง่าย ที่ว่าใส่แชมพูแต่ละชนิดแบบนี้นะคะเพิ่นก็ถามว่าใส่แชมพูอีหยังเพิ่นก็แพ้คือกันเพิ่นว่า Wilaiguy ก็เข้าใจว่ามาถาม Wilaiguy ว่าใส่แชมพูหยังแล้วแพ้ประมาณนี้นะคะ ส่วนโต Wilaiguy แล้ว Wilaiguy จะ บอกบ่ได้ว่าใส่แชมพูหยังแล้วแพ้เนาะค่ะที่คลิปที่แล้วแต่ว่า แชมพูที่ซอยให้อาการดีขึ้นคือบ่ค่อยแพ้ปานใดแล้วอาการคันเนาะปกตินี่แพ้อาการคันก็จะคันตรงนี้หนังตาตรงนั้นตรงนี้แหละค่ะคันเวลาใส่แชมพูกับครีมนวดแต่ส่วนมากจะพยายามบ่ใส่ครีมนวดปานใดผมWilaiguyก็เลยเสีย แชมพูที่Wilaiguyใส่อยู่ตอนนี้นะคะที่รู้สึกว่าบ่ค่อยมีอาการคันระคายเคืองปานใดก็คือแชมพูนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่เนาะ นั่นแหละ จะเป็นแชมพูแบบนี้ ชื่อก็จะเป็น แชมพูอีหยังเอ้อนี่Wilaiguyก็บ่ค่อยหูชื่ออ่านก็บ่ค่อยออกก็เบิ่งกันเอาเนาะค่ะนี่แหละ เป็นของ Tesco ค่ะ ที่Wilaiguyใส่ เดี๋ยวจะมา ทำไก่ทอดนะคะ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวจะ ใส่แป้ง ใช้แป้ง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ คือ กลิ่นของไก่เริ่มจะมีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใส่แป้งแบบนี้ไปเลย ใส่หลายเกินก็จะเป็นแบบ คือยากซุกจะได้แป้งหลายอย่างสินะคะจะใส่ไข่ไก่ไปฟองหนึ่งพอไก่นิดเดียว หลังจากหั่นWilaiguyก็จะเฮ็ด แกงไก่ นี่ค่ะ นี่เลย คลุกเคล้าแบบนี้ค่ะทุกคน แต่ก็จะใส่เกลือไปนิดนึง เกลือแล้วก็ รสดีนะคะ ถุงมือนี่จะใหญ่กว่ามือเจ้าของแน่ ใส่นิดนึง อันนี้ก็จะเป็นรสดีค่ะ จะเป็นรสดี ใส่หน่อยไล่ก็บ่ได้รสชาติ อ่ะ พอแล้ว แล้วก็คลุกเคล้าเข้ากัน ให้แฟนกับไอ้ลูกชายเฮ็ดสเต็กกิน ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดเบคอนค่ะ อากาศเริ่มหนาวจัดแล้วที่แรก เอ๊ะ อากาศคือบ่ค่อยหนาวปานใด มันเป็นอีหยัง เป็นกับ Wilaiguyจะเป็นวัยทองหรือเปล่า <laughs> โอ้ยก็คำเจ้าของจะเป็นวัยทองหรือเปล่า พอเว้าบ่สุดความ หนาวสุดๆเลยค่ะมื้อนี้หนาวแฮง ไปอาบน้ำจั่งได้รู้สึกอุ่นๆแหน่หนาวจนแบบคือสิจุกเลยค่ะ เดี๋ยวหมักไว้นิดนึง แป๊บนึง อ้าว ลืมไมค์นี่คะ ลืมไมค์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง Wilaiguyก็เป็นบ่าวังหัน นี่ค่ะ อ้าว ไอศครีมมาแล้ว
Do you want it?
ไม่มีตังค์
No?
No money แม่ไม่ได้กดตังค์มา ลูกสาวจะอยากได้อยากเจ้าอยากกินอยู่บ่ แม่บ่ได้กดเงินมา